มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่อย่างยิ่งใหญ่ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คลองถนนนนทบุรี มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ เท่านั้น แจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท เลือกรับฟรีร่ม Limited Edition หรือหมอนอิง มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ เท่านั้น ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่ารับประกันราคาถูกเสมอที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า ห้าร้อย สาขาทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาคลองถนนนนทบุรี เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท เลือกรับฟรีร่ม Limited Edition หรือหมอนอิง มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาคลองถนนนนทบุรี อย่าลืมมาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขา มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คลองถนนนนทบุรี ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะ